โอ้ยเจ็บ
โอ้ผม
โอ้ยเจ็บ
แล้วก็น้องชาย
โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ
เจ็บจนพอเกินที่ใจมันเจ็บ
พี่ชายไม่ได้เจ็บเพราะอะไรแอตตันจะตายอยู่แล้วเนี่ย magazine หมด
หรอ
มาสู้ด้วยเลเซอร์ก็ได้มาเอาเลเซอร์ปืนเลเซอร์ไปกินซะ อาร์ พี จี อยู่ไหน อาร์ พี จี อยู่ไหน
รสชาติมันคือพิงเกอร์ธรรมดาแหละ
โอ้ยโอ้ย ช่วยด้วยโดนลุมอ่า
อืม เขาเล่าเหมือนกัน
หืม
พี่ดียังซื้อสีนี้อ่ะ สองแถมหนึ่ง
พี่ชายเข้ามายัง
ช่วงพักอยู่ช่วงพักอยู่ใจเย็น
แล้วพี่ชายอยู่ไหน
กินขนมพิงเกอร์แบบอร่อย ไม่โม้
ไหนครับดูหน่อย
พิงเกอร์จริงๆลุงตะแก่กำลังกิน แม่ อืม มา
พี่ชายมันเลิกมานานละ พี่ชายใช้ปืนนู้นเหรอเดี๋ยว
พี่น้ำลูกตอกอะครับ เอ๊ะ
ให้แอตตันโมโหไอ้ซอมบี้
น้องชายน้องชาย
พี่ชายดูดิ ผมมีปืนถล่มแล้วครับ แกมานี่เลยซอมบี้ตูม ตูม
เฮ้ย
ตูม
อะไรเนี่ย
ตูม ก็ปืนบาซูก้าไง
ใจเย็นใจเย็นอย่าพึ่ง
ก็บอกแล้วไงว่าโกรธ
เอ้ย ไอ
มี magazine หนึ่งร้อยนัด
น้องชายใจเย็นน้องชาย
โกรธแล้วว่ะพี่ชายไม่ไหวแล้วต้องเปิดโปรละ ตู้ เด้งออกนอกโลก
ให้ปืนเลเซอร์ก่อน
พี่ชาย อ่ะพี่ชายมีปืนนั่นน่ะ
ว้าว
เอ้ย บอกว่าไม่ไหวแล้วไง
ปืนเลเซอร์ก็ดีอยู่นะปืนเลเซอร์ก็ดีอยู่
ไม่ไหวที่จะ ตูมเด้งออก map ไปซะ ตูมเด้งออก map
อะไรน้องชายเนี่ย
<laughs> ยิงทีมีกระจายแค่พี่ชายเอง ยิงทีมีกระจายเฉยๆพี่ชายไม่ไม่
ว้าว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 
ตู มปิวไปดาวอังคาร ตูมปิวไปดาวอังคาร ตูมปิวไปดาวอังคาร เฮ้ย ตูมปิวไปดาวอังคาร ตูมปิวไปดาวอังคาร โอ้ยมาได้ไงวะเนี่ยฉันไปล่อมา นี่พี่ชายแอตเติลเสียเงินไปเยอะกับการที่จะซื้อปืนอันนี้มา พี่ชายใช้
โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพวกเราใจเย็นหากพวกเรากำลังสบายจะตบมือกันตึงตึงหากพวกเรากำลังจะ
พี่ชายพี่ชายตบมือจริงตูม
เป็นไง skill อย่างเท่อะ
ตูม
skill อย่างเท่อะเออ
ตบมือกันตูม พี่ชายอย่าเพิ่งเดี๋ยวแอตตัน ตูมเลือดลดเลยตูม
<laughs> เสียงโคตรดังอะ
โอ้โห
มีอีโต้มีอีโต้เว้ย มีอีโต้มีอีโต้ มีอีโต้
มีอีโต้ปิวบอกว่าปิวไม่ ปิวไป โอเคไม่กล้าสุด ตูม อ้าวได้
ใช้เวอร์ชันกันโกงนะคะฟูไม่อยากจะอวดอะ
พี่ชายแอปเปิลใช้วิธี
โอ้แหลกโอ้แหลก
โอ้โหกล่อง
จบเวลนี้เมื่อไหร่จบเมื่อนั้นนะเวลเวลนี้จบเมื่อไหร่หยุดคลิปเมื่อนั้นมันโหดร้ายเกิน
ตูม
โอ้โห มันมาเป็น the gang เลยโอ้โหมันมาเป็น the gang โอ
ตู ม้
โอ้มันมาเป็น the gang โอ้
พี่ชาย
ดูมันมามันมาเป็น the gang โอ้
ชาย
What the fuck
ไปครับตุ้ม
What the fuck
พี่ชายไอ้ที่มันกระเจิงสีฝีมือตาหนึ่งตู้ม
เกมแหลก Skibidi อกหักลากซิกมาป่าน้ำตาเอามือมาจับไข่ศพ
น้ำตา กับไข่
นกคุมลีบินยาวๆเดี๋ยวได้
เอา โอ
Let's go baby.
้ พี่ชายอยู่ไหน พี่ชายเรามีเบืออะไรมาให้ดู เราจะไม่เราจะทนอยู่กับ